Welcome back to Channel 8 Muay Thai Super Champ, ladies and gentlemen. Are you ready for our main event? All right, here we go. คู่เอกวันนี้นะครับ 73.5 kilograms. This will be fought at 73.5 kilograms. Our first fighter, 27 years of age. He is a kickboxing champ from Iran. He's already beaten many Thai opponents today. Can he do it again? Let's see, with a fight record of 73 fights, 55 wins and 4 draws. Representing Iran, give it up for Keivan Soleimani. อายุ 27 ปีครับจากประเทศอิหร่านนะฮะ เควิน โซเลมานี และคู่ชกของเขามุมแดงครับ อายุ 25 ปีจากหนองบัวลำพูประเทศไทย ชกมาแล้ว 109 ไฟต์ชนะ 84 และเสมอ 2 ครับ พร้อมแล้ว ขอเสียงปรบมือให้ดีเซลเล็กพราน 26 from Thailand. He's a gold medal winner in the SEA Games representing Thailand and Nong Bua Lamphu, Diesellek Pran 26 และกรรมการของคู่นี้ครับ คุณพงศักดิ์แปนละม่อม
มาถึงคู่เอกในวันนี้นะครับพิกัดน้ำหนัก 73.5 กิโลกรัมครับนักมวยมุมแดงครับไอ้หนุ่มซินตึงดีเซลเล็กพราน 26 พบกับเควานโซเลมานีจากอิหร่านครับ
วัย 25 ปีนะครับ ชื่อจริงของเขาอันหนึ่งอัดขมานศรีนะครับ 24 มีนาคม 2536 ครับ 172 เซนติเมตร 109 ครั้งชนะ 84 แพ้ 23 เสมอ 2 ครับ เด็กจากหนองบัวลำพูนะครับ นี่ประเภทแถวหน้าของประเทศไทยครับคุณมารุตครับ
ส่ วนนักมวยมุมน้ำเงินนะครับไม่ต้องแนะนำกันมากครับมาฝากฝีไม้ลายมือที่นี่หลายครั้งหลายคราเลยครับสำหรับเควานโซเลมานีนะครับนักมวยจากอิหร่าน
ครับ
อายุ 27 ปีสูง 180 เซนติเมตรนะครับต่อยมา 73 ครั้งชนะ 55 แพ้ 14 เสมอ 4 ครับ
มีกองเชียร์มี FC มาด้วยนะครับ ชูป้ายชูรูปของไควานนะครับ นักชกจากอิหร่านนี่นะครับ ไม่ธรรมดาครับรายนี้โอ้โหรูปร่างสรีระดูแล้วหนักใจแทนดีเซลเล็กพราน 26 เลยครับ
แต่ดีกรีของเราก็ไม่ธรรมดานะครับดีกรีเหรียญทองมวยไทยสมัครเล่นพิกัดน้ำหนักไม่เกิน 71 กิโลกรัมนะครับเหรียญทองซีเกมครั้งที่ 29 นะครับที่ประเทศมาเลเซียครับ ผ่านการต่อสู้กับนักมวยต่างชาติมาเยอะครับดีเซลเล็ก วันนี้ก็น่าจะเป็นอีกไฟต์หนึ่งนะครับที่เป็นไฟต์ สาหัสสากรรจ์ของเขาเลยครับไอ้หนุ่มซินตึงครับ
เดิมนี่ไว้ทรงผมแบบไอ้หนึ่งเสียงตึงนะครับแต่ว่านาทีนี้ น่าจะรับใช้ชาติในรูปแบบทหารพรานไปแล้วครับ ในสีเสื้อพราน26นี่ครับชกมวยไทยไปด้วยรับราชการไปด้วยครับ ไม่เคยยิ้มนะครับบนสังเวียนเลือดเด็กคนนี้แพ้ก็ไม่ยิ้มชนะก็ไม่ยิ้มครับไม่มี รอยยิ้มในมุมปากของเขาครับ
โอ้วันนี้น่าดูจริงๆครับคู่เอกครับดีเซลเล็กกับเควานโซเลมานี่ครับ
รูปร่างสรีระอยู่ที่ไควานครับสูงใหญ่ครับขณะที่เรานั้นได้กระดูก ได้ชั้นมวยครับแต่ว่าจะช่วยได้หรือเปล่าเดี๋ยวติดตามนะครับ
เอาละครับนาทีระทึกใจเริ่มขึ้นแล้วครับยกแรกครับ ดีเซลเล็กกับเควานโซเลมานี่
พี่ตู่พงศักดิ์แป้นละม่อมครับทำหน้าที่ รู้เข้าใจกฎกติกามวย3ยกดีครับทางด้านของไควาน ในนามของเควันมวยไทยยิมนะครับ ต้องระวังเลยครับ อย่าเผลอไผลครับ นั่นแหละครับ เขาทักทายเราก่อนครับซ้ายหน้า โอ้ยวางขวา ฟรีคิกไป1เม็ดครับคุณมารุต
ก็เรียกว่าเตะจุดโทษนำไปก่อนเลยครับ
ถ้าในเอเชียในอาเซียนนั้นอิหร่านนั้น เรื่องของลูกหนังก็ระดับเบอร์ต้นๆนะครับ แต่ตอนนี้มาชื่นชอบศิลปะแม่ไม้มวยไทยแล้ว เราก็เป็นคนมวยมีความภาคภูมิใจครับ เรื่องของศาสตร์เรื่องของศิลป์ เก่งอย่างใดเก่งอย่างหนึ่งให้ได้นะครับ เป็นนักมวยเก่งก็ไปทั่วโลกได้เป็นนักดนตรีเป็นนักศิลปะ เรียนเก่งก็ไปทั่วโลกได้ครับน้องๆหนูๆทั้งหลายเลือกเอาครับเส้นทางของท่าน โอ้โห
โอ้โห
แต่ว่าตอนนี้ ชักจะอึดอัดหรือเปล่าดีเซลเล็กโดนไป4ดอกแล้วนะครับนั่งนับอยู่
แหม่แกมาแรงจริงๆครับเควานโซเลมานี่ ยิงหมัดขวายังคล่อมไปครับโดนแทงไปทีหนึ่ง อย่าปล่อยให้เขาได้ใจนะครับต้องออกอาวุธ ทำให้เขากลัวบ้างครับดีเซลเล็กวางคนละแข้งครับเข็นไปติดเชือกโอ้โห
โอ้ย สองเด้งเลยครับเด้งเชือกหนึ่งเด้ง อีกหนึ่งเด้งเด้งมาเจอเข่าครับเอาละครับ เดี๋ยวดูครับยุทธวิธีของ Diesellek Pran 26 จะเจาะถึงตัวไควานหรือเปล่า เอาครับหันล่างบ้างครับ หัวทับนอกครับเอาครับ ชาวต่างชาติเองก็แบ่งเป็นสองฝักสองฝ่ายแล้วครับ เชียร์ไทยด้วยเชียร์อิหร่านด้วย
แม่คนละแข้งครับเมื่อสักครู่ครับ ดีเซลเล็กนี่ออกเนื้อเนื้อเน้นๆนะครับ นั่นแหละครับเจาะล่าง
พร่ำเพรื่อไม่ได้ครับประสบการณ์ของดีเซลเล็ก เอาครับ กล้าบวกกล้าแลกครับมวยแบบนี้ นี่ต้องบอกว่าเป็นพระเอกจอตู้อีกคนหนึ่งนะ Diesellek Pran 26 ไปทุกช่องไปทุกตู้ครับ แล้วต่างประเทศก็ไปบ่อยครับโอ้ยไขวานไม่ธรรมดาครับ โต้ทุกเม็ดสวนทุกดอกเหมือนกัน
แม่2 เมตร 2 ดอกอ้าวแล้วครับวางแข้งขวามาครับ ทิ้งตัวลงไปครับดีเซลเล็ก ยิงหมัดขวาโอ้โหน่ากลัวจริงครับโซเลมานี่
เป็นทุกลูกครับ อายุอานามแค่27นะครับ
ต้องออกขวาเยอะๆครับทางด้านของดีเซลเล็กครับ
แม่ปกติหวานใจก็จะมาเชียร์ตลอดนะครับทางด้านของไควาน
วันนี้ไม่มานะครับ
ครับ โอ้ย เตะซ้ายโดนขวาบวกครับ อ้าวครับอย่างที่ผมเรียนไว้ดีเซลเล็กไม่ยิ้มครับบนเวที
ผ่านยกแรกไปนะครับตัวแรกกันหอมปากหอมคอครับนี่ครับไอ้หนุ่มซินตึงครับดีเซลเล็กพราน26ไปชมภาพช้าครับยกแรกที่ผ่านมา
ยกแรกก็เข้มข้นครับต่างคนต่างเป็นมวยครับพูดง่ายๆ ดูความใหญ่ความยาวของไควานครับเข็นเข้าเชือกแล้วแทงซ้ำเข้าไป ไม่ผิดกติกาครับแบบนี้ ไม่เกิน2 ก้าวครับยืนปักหลักครับต่างคนต่างเกี่ยวต่างคนต่างคืนลูกนี้สวยครับลีลาของดีเซลเล็ก เตะเต็มแข้งเลยครับดูครับ เตะแล้วเขาเกี่ยวคืนนะครับ ต้องระวังครับ
แห่ลุ้นเลยครับ แฟนๆต่างชาติครับ เข้ามาชมมวยที่นี่ไม่ผิดหวังครับ รับประกันความมันทุกคู่
ได้ดูหลากหลายนะครับได้ดูศิลปะได้ดูกีฬาครับ ได้ดูเนื้อแท้ของมวยไทยครับ ทักษะการใช้หมัดใช้ศอกใช้เข่า ทำกีฬามวยไทยให้เป็นกีฬาเต็มรูปแบบยกที่2ครับ
ดีเซลเล็กกับเควานโซเลมานี่ครับ โอ้ทักทายก่อนด้วยขวาเลยครับโซเลมานี่
อยู่ที่ดีเซลเล็กแล้วครับจะเจาะถึงตัวหรือเปล่า เล็กกว่าเตี้ยกว่าสั้นกว่าครับ ประสบการณ์ชั่วโมงบินเยอะ
แม่ออก
ต้องเร็วแล้วนะครับคุณมารุตนี่ยก2แล้วนะครับ ต้องเร็วแล้ว
ขยันออกอาวุธนะครับโซเลมานี่ ของเราไปอยู่ข้างเชือกครับ ขยับไปมาครับยังไม่ออกครับดูครับยังไม่มีจังหวะครับ ดีเซลเล็ก ต่อยลำตัว
เอาครับเข่าลอยครับสวยงามครับ ซ้ายหน้าของดีเซลเล็กเริ่มจะทำงานแล้ว ต้องขยับชิงเดินนะครับ ให้หลากหลายมากขึ้นครับ มายุทธวิธีเดียวไม่ได้ครับปรุงแต่งเยอะๆครับ เหมือนอาหารครับเหยาะน้ำปลานิดใส่ น้ำตาลทรายหน่อยครับ รสชาติก็จะมาครับ ใส่ไปครับหมัดเท้าคอศอกใส่ไป ใส่ไป
แม่เขาเจอของเราเขาก็เกรงๆเหมือนกันครับเอาแล้วครับเริ่มจะออกเยอะแล้วครับ
อ้าว
ดีเซลเล็ก
ใช้ได้ครับซ้ายหน้า สวยงามพระราม8ครับแบบนี้สวยงามพระราม8ครับ ตั้งลำได้แล้ว
เอาละครับโดนเข้าไปบ้างครับเควาโซเลมานี่ครับ เริ่มจะตั้งหลักตั้งลำได้แล้วครับดีเซลเล็ก
ตั้งแต่เห็นตั้งแต่ตัวเล็กๆครับดีเซลเล็ก ชกมวยมาแพ้ชนะไม่รู้ครับไม่เคยเห็นรอยยิ้มจากใบหน้าแกเลยครับ
โอ้โห
ครับ
สีข้างแดงปื้นไปเหมือนกันนะครับโซเลมานี่ตอนนี้
เริ่มจะรีแลกซ์มากขึ้นแล้วครับเกมของดีเซลเล็ก เริ่มจะเจาะได้บ้างแล้วเค้นอีกทีหนึ่ง เอาละครับผิวขาวๆของไควาน ชายโครงเริ่มจะเป็นสีชมพูแล้วครับ ซ้าย
โอ้ต้องระวังหมัดดักของเควาโซเลมานี่ด้วยครับ
ขวา เอาแล้วครับ มาแล้วครับดีเซลเล็ก ทำท่าจะอื้อๆตื้อๆเหมือนกันครับไควานโดนเข้าไปหนักๆ
เอาละครับเบียดกันครับแลกกันคนละเข่า
นั่นแหละครับตีสุวรรณครับปอกปากสอนไปเรื่อยครับ ต้องระวังครับต้องระวังครับลูกหมุนลูกฟาดซ้ายหน้า ครับท่องไว้ในใจหนักกว่าเธอก็เจอมาแล้วเจอมาแล้วครับ
แม่ลูกนี้เสียหลักล้มลงไปนะครับกรรมการไม่นับครับ
ชาวไทยชาวต่างชาติชอบใจครับ ตัวเล็กเตะตัวใหญ่ล้มครับ นี่แหละครับศาสตร์ศิลปะแม่ไม้มวยไทยครับ สู้กันที่น้ำหนักตัวว่ากันที่นวะอาวุธ ครับเริ่มจะรั่วเหมือนกันครับไควาน ทำท่าจะเป็นกระทงหลงทางครับ ดูครับชายโครงด้านซ้ายพาดไปถึงด้านหลังนู่นเลยครับ
เอาละครับ เดินเข้าไปเอาเครื่องติดแล้วครับแม่ระฆังหมดยกดังซะก่อนครับ
โอ้
เดี๋ยวกลับมาชมกันต่อครับ มาเครื่องติดเอายกที่2นี่เองนะครับ Diesellek Pran 26ครับโอ้โหไล่เตะเอาระเบิดเถิดเทิงนะครับยกที่ผ่านมา
ก็ชื่อดีเซลเล็กต้องเผาหัวสักหนึ่งยกก่อนครับ โดนแข้งโดนหมัดครับเครื่องร้อนพอเครื่องติดก็มาเลยครับ ฉายเป็นชุดๆนะครับ นี่ครับเข่าลอยจุดนี้ครับตีเข้าหน้าอกเลยครับหลังจากนั้นมาเลยครับ ซ้าย แทงซ้ายเสียบซ้ายครับ เจอยาชุดเข้าไปครับ นี่ครับมวยไทยต้องมีทีเด็ดแบบนี้ครับ ฉายแล้วต้องฉายเป็นชุดครับมาทีเดียวดอกเดียวนี่คู่ต่อสู้ได้หายใจครับ บรรยากาศสดๆครับปักหลักกับช่อง8ครับ อ่ะยกสุดท้าย แม่ดูแล้วสนุกครับนี่ครับ นี่กองเชียร์ของไควานครับ
วันนี้ยกชุดใหญ่มาเชียร์กันเหมือนเดิมนะครับ เอาละครับยก3ครับยกสุดท้ายครับดีเซลเล็กกับเควานโซเลมานี่ครับ โอ้โหแข้งขวาครับเอาเลยครับโอ้โห
ยักษ์จากอิหร่านล้มครับโดนซ้ายเข้าไป นี่ครับศาสตรามวยไทยครับ เตะแล้วบิดสะโพกเตะแล้วส่งมาจากหัวไหล่ เอาละครับต้องระวังอย่าประมาทครับไอ้หนุ่มเสียงตึง
โอ้โหแล้วครับตอนนี้เดินหน้าแจกแข้งซ้ายอย่างเดียวเอามีหมัดขวาเลยครับ
โอ้สุดมันครับคู่นี้สุดมันครับยักษ์ชนยักษ์ ยักษ์แคระกับยักษ์ใหญ่ครับเราเป็นยักษ์แคระแต่ว่าแคระแบบคุณภาพ
เดินเข้าไปแล้วครับดีเซลเล็กลงแข้งขวาครับ
โอ้โห แม่โยนเข้าสามเหลี่ยม เตะน้ำกระเด็นเข้าหน้าผู้บริหารเลยครับ เม็ดเหงื่อใครอยู่ขอบเวทีครับ โดนอีกแล้วไควาน
โอ้ย
รอภาพนี้รอครับ
แม่มือไปติดครับ
ยักษ์ได้ยักษ์ครับมือไปติดแถบ นวมเบรกได้ครับสวยงามครับ นี่ครับกีฬาลูกผู้ชาย
โอ้ย เข่าครับอีกทีหนึ่งโอ้โหตอนนี้ครับรับเนื้อเน้นๆเลยครับโซเลมานี่ แม่นี่เลยครับ ของจริงเลยครับ Diesellek Pran 26 ตัวจริงมาแล้วครับ
นี่ครับ เอาของจริงมาให้ดูเลยครับ ไม่แกร่งไม่ต้องมาครับที่นี่ อย่าคิดว่ามาเตะฝรั่งแล้วสนุกนะครับที่นี่ฝรั่งเป็นมวยครับ ครับเอาของจริงมาพิสูจน์เตะให้รู้จักครับเตะให้รู้จัก ว่านี่คือศิลปะแม่ไม้มวยไทยครับ
โอ้โห
แพ้ชนะอีกเรื่องหนึ่งครับสู้ไปครับ แบ็คคิกอ้าว ไม่ตกใจครับไอ้หนุ่มเสียงตึง
แม่โดนไปเริ่มละล้าละลังเหมือนกันนะครับทางด้านโซเลมานี่ครับหันหน้าหันหลัง
เริ่มจะพลิ้วแล้วครับดีเซลเล็ก สับเท้าหลอก ไขว้ขาเป็นโรนัลโด้เลยครับดูกองเชียร์ครับ โอ้ยซ้ายหน้าของไควานโดนอีกแล้วครับไอ้หนุ่มเสียงตึงเตะซ้ายเต็มหน้าอกขวาอีกดอกหนึ่งขวาเทล้มลงไป อย่างนี้ไม่เสียแต้มนะครับไม่เสียแต้ม
ไม่มีคะแนนรูปมวยนะครับที่นี่ครับเน้นการออกอาวุธครับอ้าวแล้วครับแข้งขวาอีกทีหนึ่งเกี่ยวไว้ครับเควาโซเลมานี่ต่อยหมัดขวาดีเซลเล็กเอาคืนบ้างครับกอด
พี่เลี้ยงครับพี่เลี้ยงทีมงานของดีเซลเล็ก ชอบใจใหญ่ครับ นู่นครับดูด้านหลังครับลุ้นให้ต่อยครับ มีความสุขครับดูครับสุภาพสตรีด้านหลังก็มี อารมณ์ร่วมครับ ไควานจะเขี่ยให้ล้มไม่ล้มแล้วนะครับนี่ครับ ดีเซลเล็กเครื่องติดแล้วครับ ยก2ยก3ฉายเป็นชุดเลยครับ
แม่ตอนนี้เควานโซเลมานี่ครับรักดีเซลเล็กขึ้นมาทันทีครับอยากจะกอดไว้นานๆครับโอ้โหแข้งซ้ายครับ
โอ้
เต็มพุงกะทิเลยครับลูกนี้
ซ้ายชายโครงครับ เอาครับ ยักษ์ใหญ่จากอิหร่านหายใจทางปากแล้ว เจอบาทาเข้าไปเยอะๆเต็มชายโครง คืนเหมือนกันติดบังเอา อีกนิดเดียว ครบ3ยกครับโอ้โหสุดมันครับสุดมัน
นี่ครับดีเซลเล็กแล้วก็เควานโซเลมานี่วันนี้เหนื่อยแทบขาดใจจริงๆครับ 2-3 นี่เจอของดีเซลเล็กไปเนื้อๆครับไปชมภาพช้าครับยกที่3
ดูจังหวะช้อนเตะนะครับ นี่ครับซ้ายดีขวางามแต่ซ้ายดอกเมื่อสักครู่เด้งเลยครับ โดนเข้าไปสุดเหมือนกันครับ โอ้สุดมันครับยก2ยก3สมชื่อดีเซลครับ เครื่องติดช้าหน่อยแต่ว่าพอติดแล้วก็ฉายเป็นชุดเลยครับนี่ครับบรรยากาศด้านล่าง บอกสั่งให้สับศอกครับพี่เลี้ยงของไควาน นี่ครับรู้ตัวนะครับดีเซลเล็ก ยืนใกล้ๆครับลูก back kick
และนี่ครับแหม่ไต่ตาล่างครับเสียหลักล้มลงไปครับ แหมพี่เลี้ยงในวันนี้ เชียร์กันถึงใจจริงๆครับเอาละครับใครจะชนะครับไปพบกับคุณแมทธิวดีนบนเวทีเลยครับ
ขอเสียงปรบมือให้คู่เอกของเราครับผม สนุกอีกแล้วนะครับ กับคู่เอกจัดเต็มครับ คราวนี้ 73.5 กิโลกรัมครับ จะเป็นอย่างไรบ้าง คู่นี้นะครับไม่มีนักชกคนไหนแตกนะฮะเพราะฉะนั้นผลิตภัณฑ์บำรุงเส้นผม Revive ก็ไม่ได้แจก แต่เรามาดูกันว่าใครจะเป็นผู้ชนะ Ladies and gentlemen, after three rounds of action, and the winner is the red corner from Thailand takes the win. An exciting bout. Congratulations. Thank you to Keivan Soleimani, also from Iran. A great fight and a great performance from both of our fighters in our main event this evening. We hope you have enjoyed all of the exciting bouts that we have gone through at Channel 8 Muay Thai Super Champ. สำหรับวันนี้นะฮะนักชกที่ได้รับเงินรางวัลพิเศษจากผลิตภัณฑ์บำรุงเส้นผม Revive นะครับมีท่านเดียวนะครับ และผู้ที่จะมอบรางวัลนี้นะครับ ขอเสียงปรบมือให้คุณเดียเกียรติเพชรครับผมโปรโมเตอร์ของเรานะครับ และนักชกคนนี้นะฮะโมฮัมหมัดอามักจากคู่ที่ 3 นั่นเอง รับไปเลยจากผลิตภัณฑ์บำรุงเส้นผม Revive ทำให้คู่ต่อสู้มีแผลแตกนะฮะในคู่ที่ 3 ขอบคุณครับ คุณโมฮัมหมัดอามักและคุณเดียเกียรติเพชรยังอยู่กับเราครับพี่เดียครับ มวยวันนี้เป็นยังไงบ้างมีน็อกบ้างชนะคะแนนบ้างแต่รวมๆแล้วมันนะ
แน่นอนครับผมว่ามันมากเลยครับสำหรับคู่เอกครับครับก็ผมน่าจะได้ต่อยกันใหม่ครับผมว่า
ผมว่าสูสีมากๆ น่าจะเจอกันอีกสักรอบไหมล้างตานะ
ครับใช่ครับ
ความมันของเรานะฮะในการจัดถัดครั้งถัดไปนะฮะของเราจะมีคู่ไหนที่น่าสนใจครับพี่เดีย
อยากจะให้อย่าพลาดชมนะครับคู่เอกสำหรับสัปดาห์ถัดไปนะครับจะเป็นนักมวยชาวฝรั่งเศสซึ่งเขาชนะวันฉลอง PK แสนชัยมวยไทยมาครับจะต่อยกับนักมวยไทยนะครับซึ่งซ้อมอยู่กับค่ายบัญชาเมฆของบัวขาวเขาจะเก่งขนาดไหนเขาจะต้านชาวฝรั่งเศสได้ไหมติดตามชมครับ
พูดมาแค่นี้ก็น่าชมมากๆเลยขอบคุณครับคุณเดียเกตเพชรครับผมโปรโมเตอร์ของเรานะฮะ ในการชกครั้งถัดไปของเรานะครับน่าติดตามจริงๆครับนักมวยทั้งสองคนเลยว่าจะมันขนาดไหนวันนี้นะฮะขอขอบพระคุณผู้สนับสนุนใจดีของเราครับขอบคุณผลิตภัณฑ์ Time Capsule เครื่องดื่มสปอนเซอร์รถยนต์นิสสันนาวาร่าผลิตภัณฑ์บำรุงเส้นผม Revive และกาแฟ C-Max ครับและส่วนแมทธิวดีลาไปก่อนแล้วเจอกันครั้งหน้าสวัสดีครับ
มวยไทยซุปเปอร์แชมป์